สวัสดีครับช่างระด้วยครับมื้อนี้ก็ สีมาส่งงานปืนศูนย์ เป็นศูนย์ ตัวนี้ที่เป็นรางตัวใหม่ครับเป็น RAC ท้ายนี่เป็นของช่างน้อยแล้ว แกเช็คเกอร์ครับแล้วลงสีด้านฮะ สวยๆเลย เป็นราง RAC 135เส้น
ตัวนี้จะสว่าง สว่างไป
ลายสวยๆครับ เป็นศูนย์ยึดด้านบนฮะ ศูนย์หน้าเปิด ศูนย์หน้านี่เปิดซ้ายขวาได้ก็คือเฮาจังเฮาพันสายทั้งซ้ายเฮาก็เปิดศูนย์ทั้งซ้ายถ้าเฮา พันไอ้เสือกด้านขวาเฮาก็ย้ายเบิ่งทางหน้า ย้ายศูนย์หน้า
ดูให้
ขยับมาเปิดด้านซ้ายฮะสลับได้ซ้ายขวาได้ เป็น ศูนย์หน้านี่เป็นยางครับ มันบ่มีแตกหักคือจัง fiber optic แต่การมองเห็นก็เห็นคือกันครับ ตัวนี้สิรีดปลายเลี้ยว เฮ็ดให้เบาลงครับ ปีกนี่เป็นปีก50ครับ ตัดยางก็15เส้นหรือ17เส้นได้ตัวนี้ผมบ่ทันได้ยึดน็อตให้4ตัวยึดแค่2ตัวก่อน ก็เล่นลวดลายด้านข้างครับ การใส่ลูกนี่ใส่4มิลหน้าไกแล้วก็ 4.2 ถึง 4.5 ใส่ปลายกระบอกครับเป็นระบบล็อกลูกเป็น ball pack ถ้าใส่ 4.2 ตัวนี้สิเป็นนะฮะตัวนี้สิเป็น 4.5 นี่อันนี้ใส่เบิ่งก็บ่ออกจากราง
4.2 ล็อกไหม
4.2 ก็ล็อกนี่4 4.2 กับ 4.5 ล็อก บานี้ก็ตัวนี้ก็สิเป็น4มิล4มิลนี่ก็ใส่หน้าไกได้เลย4มิลนี่ใส่หน้าไกได้เลยอันนี้เป็นระบบ safe ล็อกหลังนะครับจะเฮายิง safe เฮาก็ปลดล็อกก่อน ตัวนี้ก็คือ4มิล4มิลใส่หน้าไกได้ปกติ ตอนเฮาเอาเข้าตอนเฮาเอาเข้าเฮาก็ยัดเข้าปกติคือจังเร่งรางทั่วไปแหล้วครับ แล้วก็ safe การปรับสายกับปรับให้ตึง พอเฮายัดเข้าไปในลูกดอกเข้าไปใน รางแล้วก็ปรับสายให้มันตึงตึงซ้ายขวาปกติฮะคือเฮาเร่งรางทั่วไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นท้ายตัวเดียวของช่างน้อยครับที่เป็นข้อแข็ง เขาเรียกว่าปืนเล็งศูนย์ข้อแข็ง สวยๆแล้วครับตัวนี้ของช่างน้อย รีดไปเลี้ยวครับน้ำหนักตัวนี้ อยู่ที่บ่เกิน3โลครับอยู่ประมาณ2โล8ได้ครับเพราะว่าท้ายมันเป็นกำข้อบ่ค่อยนั่น
ปกติราคาเท่าไหร่นะคะ
ปกติตัวนี้ขายทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ขึ้นครับแต่ผมขายกระบอกแรกอยู่ 4,500
ตอนนี้ช่างลดให้เหลือ 4,500 นะคะ
ก็มีกระบอกเดียวนี่แหละครับแล้วก็กระบอกต่อไปก็ราคาเดียวกันแต่ก็พิเศษที่สักหน่อยเราเฮ็ดมากกับแก๊สชักเกอร์ธรรมดาก็สิ 5,000 ขึ้น 5,500 6,000 แล้วแต่ผมขายอยู่ 4,500 นะครับเป็นศูนย์ ประมาณนี้ครับลูกส่ง ชักอยู่ประมาณ จากเขาเรียกว่าจากลูกเงี้ยงอยู่ประมาณ74 75ครับ ทิ้งปลายไป45อันนี้จะเป็นลูก 4.5 บนแท็ก ลูกมันกาต้องออกหนาอย่างเดียวครับ ตอนใส่กับใส่หนาถ้าเป็น 4.2 ของ 4.5 แต่ถ้าเป็น4มิลกับใส่หนาไก่อย่างสี่เลยก็ยิ่งแต่ปกติฮะ4มิล นะครับ ใครสนใจก็ ทักมาครับนี่อยู่กับบอกเดียวเพิ่งเฮ็ดขึ้น โอเคครับขอบคุณครับผม